Nicky FIFA Point and Coin จำหน่าย FIFA Point และ FIFA Coin ราคาถูกถูก ลิงก์อยู่ด้านล่างนะ สวัสดีครับผมวันนี้มาพบกับผมกอราอิอินะ วันนี้ก็นี่ครับผม ทำ quest อ่า Squad Building Challenge ของ One to Watch ของว่า Summer Player ก็คือของของตั้งแต่อุ้ยตั้งแต่เริ่มเปิดเกมนู่นน่ะ ก็ที่มันมีพวกฮิโกอิน ป็อกบา กองเต้ มาเน่ อะไรอย่างเงี้ย คือมีแต่ตัวแพงๆครับ แล้วก็ทำแบบขายได้ไว้สองอัน วันนี้เราจะเปิดสองแพ็ค อาจจะมาสั้นหน่อย แต่รับรองว่าเด็ดดวงแน่นอน มีแต่ตัวแพงๆนะครับ One to Watch ของของสัปดาห์แรก โอเคมา ไม่เสียเวลา แบบขายได้สองตัว เราจะเปิดสองแพ็ค แพ็คแรก อุ้ย ขอเป็น Walk Out One to Watch สาม สอง หนึ่ง ป็อกบาก็ได้ ฮิโกอินก็ได้ กองเต้ก็ได้ มาเน่ก็ได้ มีใครอีกแบบเก่งๆ ก็ได้ โอเค จัดไป แพ็คแรก One to Watch Summer Player จัดไป จอสโตนเฮ้กาก กาก ฟอร์มอย่างนี้ไม่ต้องหวังเลยจะติด ไอ้เหี้ย ฟอร์มอย่างนี้ไม่ต้องหวังเลยจะติดไอ้ ไอ้ inform อ่ะ ไม่ต้องหวังเลย ไม่ต้องหวังเลย ขายได้เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห แปดหมื่นว่าห้าหมื่นยังไม่มีคนซื้อเลย ไม่เป็นไร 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 โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ขอเหอะ ป็อกบา จริงๆ จากใจ ขอป็อกบา walk out อะ walk out ใครก็ได้ walk out one to watch อะใครก็ได้ โอเค สาม สอง คืออะไรวะ คือมึง มึงล็อกผลเหรอ หรือว่าอะไรวะ มึงล็อกผลเหรอ หรือว่าอะไร เป็นส้นตีนอะไรวะ ฮะ มึงล็อกผลเหรอ มึงล็อกผลเหรอ กูถามจริง มึงล็อกผลใช่ไหม อี เอ ไอ้สัตว์ ฮะ อะไรของมึงเนี่ย อะไรของมึง มึงบ้าหรือเปล่า ไอ้ตัวซ้ำกูมาสองตัวส้นตีนเหอะ โอ้ ปวดหัว เดี๋ยวไปทำมาใหม่ เดี๋ยวไปทำมาใหม่ รอก่อน รอก่อน ยังไม่จบ เดี๋ยวไปทำมาใหม่ เดี๋ยวกูไปทำ quest ใหม่ รอแป๊บ รอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง โอเคมา ไอสัตว์ ถ้าได้จอห์นสโตนอีกนะ อี เอ ถ้าได้จอห์นสโตนอีกนะ ขอแก้มือหน่อย แพ็คนี้ขอแก้มือ เหมือนเดิมครับผม ขายได้ One to Watch ของ Summer ขอเด็ดๆหน่อยเฮียสามแพ็คเลยเด้อเฮ้ย สาม สอง หนึ่ง โอเคไม่เลว ไม่เลวเลยครับเอริกไวยี่ไม่เลวเลยไม่เลวไม่เลวตัวแมนยูด้วยแพงแน่นอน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 กูตื่นเต้นไปก่อนเลยหายเจ็บก็เอ้ยหายกลับมาแล้วนี่ใช่ไหมกลับมาจากไอแอฟริกันเนชั่นคัพแล้วใช่ไหมใช่ป่ะไหนขอดูราคาดิ อย่าทำให้พ่อผิดหวังนะลูกอย่าทำให้พ่อ ผิดหวัง แสนเดียว ผิดหวัง ผิดหวังไอ้สัตว์ ผิดหวัง ผิดหวัง จอห์นสโตนเมื่อกี้ก็สี่หมื่นเลย โอ้ย โอเคกูเก็บไว้ก็ได้วะไอ้สัตว์ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไว้เท่านี้ก่อนละกัน ใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยใครไม่กด subscribe ฝากกด subscribe ด้วยก็ใครยังไม่กดถูกใจ FANPAGE รบกวนกดถูกใจ FANPAGE ด้วยก็ใครที่ชอบฟีฟ่ากดไลค์ไปเลยกดติดตามไปเลยมีเด็ดๆมาให้ดูแน่นอนโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวไว้เท่านี้ก่อนละกันขอบคุณทุกคนมากครับผมขอบคุณมากครับผมขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย